ขอยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านหมูหยองที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมา วันนี้ก็จะพามารู้จักอีกหนึ่งของดีตำนาน ย่านศาลเจ้าพ่อเสือที่อยู่มากว่า 70 ปี ร้านหมูหยองโชคดีเบ้ไฮ้ลิ้ม สูตรต้นตำรับจากรุ่นสู่รุ่นคงความอร่อยมายาวนาน แทบจะไม่เคยเห็นร้านไหนทำสดๆกันหน้าร้านเลย หมูหยองออกมาจากเตาแบบร้อนๆ สดใหม่ทุกวัน สะอาดน่ากินมาก การันตีว่าไม่หวานแหลมไม่มันเลี่ยน เส้นหมูฟูนุ่มหอมละมุนน่ากินสุดๆ กินกับข้าวสวยข้าวต้มขนมปัง หรือถ้าหยิบใส่ปากกินเล่นก็ฟินแล้ว ลองกินแบบแท่งดูบ้าง กรอบอร่อยกินเพลินมาก แป๊บๆหมดห่อไม่รู้ตัว ทุกห่อเจนุ้ยการันตีเองนะว่าทำด้วยใจ คัดหมูสดอย่างดี แล้วก็ปรุงเองทุกขั้นตอน ได้มาตรฐานอย่างแน่นอน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของร้านคือทองม้วนไส้หมูหยองทำให้ดูสดๆใหม่ๆ กลิ่นหอมเตะจมูกมาก เป็นการผสมผสานที่เข้ากันอย่างลงตัว ยัดไส้หมูหยองมาแน่นๆ ชิมแล้วอร่อยถูกใจจนหยุดไม่ได้ ทองม้วนหอมมันกับหมูหยองเค็มนิดๆ โดนใจสุดๆ จะซื้อเป็นของฝากก็ดีกินเองก็เพลิน ที่อยู่ตรงหน้านี้คือเลือกที่ชอบกินที่สุดมานะ ถ้านึกไม่ออกว่าซื้อแบบไหนดีซื้อตามแก้วได้เลย อร่อยชัวร์ขอยืนยัน อากงอาม่าคนแถวนี้ก็แวะเวียนมาซื้อไม่ขาดสายเลย เขามีให้เลือกหลายแบบทั้งหมูหยองธรรมดา หมูหยองเส้น ข้าวตังหน้าหมูหยอง หมูแผ่น หมูหวาน กุนเชียง หรือว่าหยองหอยเค็มก็มี ครบจบในที่เดียว ร้านหมูหยองโชคดีเบ้ไฮ้ลิ้ม
อยู่ใกล้กับศาลเจ้าพ่อเสือ
หรือจะค้นชื่อนี้ใน map ก็ได้
เปิดทุกวันเวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
อย่าลืมแวะไปนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ